าทุกคนนะครับที่ที่ว่าแห่งแม่ในแม่เสียใจนะครับถ้าคนเราจะบังใจกับลูกป่าคก็ทุกคนจะพลาดันไปแต่ว่าก่อนรังแกจะรุ่นป่าก็ต้อัอดใจตลอดกิ่งหยอกเอ็มเป็นการรักที่สุดดังภาพอะไรที่หยอกอารมณ์ใจต้องเจ้าภาพคุณผู้มั่งเจ้าหนุนนี่แหละ